ตอนที่สิบแปด ถ้าพวกเราลุยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็คงอีกไม่นานแล้ว บอสชั้นที่สองครีเวียสจอมหลอนอ้าพอพวกเขาขึ้นมาที่ชั้นสอง พวกเขาก็จับตัวคลีเวียสผู้ซึ่งพยายามจะวิ่งหนีอย่างเดียว และบังคับให้เขาเข้าร่วมปาร์ตี้ แล้วก็มีแม่บ้านพยายามเข้ามาขัดขวาง บอสชั้นที่สามเคลลี่ แม่บ้านที่ดูแลการซักล้างและจัดเตียง ขอโทษด้วยนะคะ คุณเอลริส ฉันทำงานที่คุณมอบหมายให้ล้มเหลว หากไม่มีฝาแฝดของเธอ ชาเน่ คอยช่วยเหลือ เธอก็ไม่สามารถสู้กับพระเอกและปาร์ตี้ของเขาได้ แน่นอนว่าพวกเขาไม่ทันสังเกตหรอกว่าฝาแฝดคนหนึ่งหายตัวไป ดังนั้นมันก็เลยง่ายดายกว่าที่คาดเอาไว้ พวกเขาสามารถขึ้นมาที่ชั้นสี่ของหอพักโอฟิลิสได้แล้ว พูดตามตรง บอสของชั้นที่หนึ่งน่ะ มันยากเกินความจำเป็นต่างหาก อากรีบหนีไป โอ้ย ช่วยด้วย ฉันควบคุมมันไม่ได้แล้ว ช่วยฉันที บอสชั้นที่สี่วิเลน ผู้ซึ่งถูกครอบงำด้วยเวทป้องกัน นี่เป็นแผนของเอลริสกับลอเทลมาตั้งแต่แรก พวกเขาจงใจวางลูกแก้วที่ใช้เปิดเวทป้องกัน เอาไว้ตรงกลางของห้องควบคุม เวทป้องกันถูกสลักไว้ทั่วหอพักโอฟิลิส ถูกออกแบบให้ปกป้องนักเรียนจากพลังคุกคามภายนอก แต่ตอนนี้มันกลายเป็นอาวุธอันตรายร้ายแรงที่ตกอยู่ในมือของเด็กทารก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าเป็นแบบนี้ ตึกอาจจะถล่มลงมาก็ได้ ฮะ แล้วพวกแม่บ้านมัวทำอะไรอยู่ แม้แต่นักเรียนของหอพักโอฟิลิสที่อยู่อย่างสงบเสงี่ยมมาตลอด รีบหนีออกจากที่นี่กันเถอะเร็ว ก็เริ่มใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อหลบหนีออกจากตึก เมื่อสถานการณ์ลุกลามจนเกินควบคุม สิ่งต่างๆเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ เอวิรา เธอมีน้ำยาผีเสื้อกลางคืนอะไรนั่นเหลืออยู่อีกไหม น้ำยานั่นใช้ขัดขวางการไหลเวียนมานาของนักเวทตัวเป็นๆเท่านั้น ใช้กับวงเวทแบบนี้ไม่ได้นะซียา อันนี้แหละ เหมาะที่สุดกับพื้นที่แคบๆ น้ำยาต้นหญ้าแองเกลอร์ฟิช น้ำยาที่ได้จากการหลอมรวมเมล็ดหญ้าแองเกลอร์ฟิชกับเปลือกหอยจักรพรรดิเข้าด้วยกัน มันจะช่วยบล็อกเวทมนต์ขั้นต้นเอาไว้อย่างน้อยก็ตรงทางเดินนี้ทั้งหมดเป็นเวทสนับสนุนแล้วก็ยังมีเหลืออีกเยอะมันน่าจะช่วย debuff ไอ้บ้านั่นได้นะยะดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราพวกนายสองคนรีบไปอัดไอวิแลนด์เดี๋ยวนี้ อ้าทำไมต้องเป็นชั้นฟ้า โอ้ในที่สุด นายมาทำอะไรที่นี่จ๊ะเอ็ดเดี๋ยวแผลนายก็เปิดอีกหรอกไม่เป็นไรพวกนี้ไม่ใช่เลือดของฉันหรอกอย่าทำให้ฉันเป็นห่วงสิจ๊ะโห เฮ้อธรรมดาชะมัดนั่นอาจจะไม่ใช่คำที่เหมาะสมเท่าไหร่เมื่อต้องบรรยายถึงรถม้าหรูหราคันนี้แต่ถ้าคิดถึงผู้ชายที่อยู่ข้างในมันจืดชืดมากเลยราชาทองคำเอลเต้ในวันปกติเขาจะมาพร้อมขบวนรถม้ามากกว่าสิบคันแต่การที่เขามาอยู่ที่นี่ด้วยรถม้าเพียงคันเดียวหมายความว่าเขากำลังพยายามเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและไม่ต้องการให้ใครเห็น เอลเต้เป็นพ่อเลี้ยงของลอเทลและเป็นบอสปลอมๆที่จะหายตัวไปหลังจากที่ถูกลอเทลแทงข้างหลังเขายังไม่ควรจะมาอยู่ที่โรงเรียนตอนนี้สิวางแผนจะทำอะไรกันแน่รถม้าอยู่นิ่งๆมาพักใหญ่และทำไมเขาถึงเพิ่งออกมาตอนนี้ล่ะเขากำลังรอให้หอพักโอฟิลิสถูกทำลายก่อนหรือเปล่านั่นมันบอสชั้นที่สามแม่บ้านที่รับผิดชอบการล้างจานชาเน่ฝาแฝดของเคลลี่ชาเน่เป็นหนึ่งในเด็กกำพร้าที่เอลริสหัวหน้าแม่บ้านรับเลี้ยงเอลริสถูกลอเทลซื้อตัวไปแล้วและชาเน่ควรอยู่บนชั้นที่สามเพื่อเป็นบอสประจำชั้นพร้อมกับแฝดของเธอสิแต่ว่าถ้าเธอมาอยู่กับเอลเต้ผู้ซึ่งเป็นศัตรูกับลอเทลแล้วก็นี่มันน่าสงสัยเกินไปแล้วชาเน่ไม่มีทางทรยศเอลริสและเอลริสก็ถูกลอเทลใช้เงินฟาดหัวไปแล้วแต่ถ้าเอลริสหักหลังลอเทลและเข้าข้างเอลเต้แทนล่ะ อนาคตเพียงอย่างเดียวที่ฉันคิดออกจุดจบของลอเทล ลอเทลจะมีบทบาทสำคัญทั้งในบทที่สามที่เธอต้องต่อสู้ทางการเมืองกับฟีเนียและในบทที่สี่ที่เธอกลายเป็นตัวละครหลักที่คอยสนับสนุนการต่อสู้กับตระกูลรอตเทเลอร์แค่ฉันต้องมาเล่นบทบอสระดับกลางแทนทอตเต้ก็จะตายอยู่แล้วจะให้ฉันรับบทแทนลอเทลหรือไงฝันไปเถอะ เยนเนก้าจ้าช่วยอะไรฉันหน่อยเรื่องฉุกเฉินแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะจัดการคนเดียวไหวไหมฉันจะอธิบายเยนเนก้ายังไงดีได้สิฉันจะช่วยนะจ๊ะอยากให้ฉันทำอะไรล่ะ ขอแสดงความเคารพท่านเจ้าสัวเอลเต้เคเฮแลนราชาทองคำผู้ทรงเกียรติและเจ้าของบริษัทเอลเต้ถึงแม้เธอจะดูเหมือนเชื่อฟังคำสั่งของท่านเป็นอย่างดีแต่ลูกเลี้ยงของท่านคุณหนูลอเทลเคเฮแลนจริงๆแล้วกำลังวางแผนทรยศท่านและจะยึดครองบริษัทเอลเต้มาเป็นของเธอคุณหนูลอเทลรับทราบความจริงเรื่องที่ท่านฆ่าพ่อแม่ของเธอแล้วและได้เกลี้ยกล่อมเหล่าพ่อค้าที่ร่ำรวยและผู้บริหารของบริษัทเอลเต้เพื่อจะแย่งชิงตำแหน่งของท่าน นอกจากนี้การเจรจาที่เกี่ยวกับการซื้อขายคัมภีร์ต้องห้ามของปราชญ์ก็เป็นเพียงแค่เหยื่อล่อให้ท่านเดินทางมาที่โรงเรียนซิเวเนียให้อยู่ห่างไกลจากสาขาหลักของบริษัทเอลเต้มากที่สุดเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่สามารถหยุดอุบัติการณ์บางอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่อาจเปิดเผยดิฉันค้นพบข้อมูลทั้งหมดนี้และขโมยเอกสารลับจากคุณหนูลอเทลมาได้ซึ่งจะช่วยพิสูจน์ความจริงทุกอย่างและดิฉันเก็บรักษามันไว้เป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆดิฉันได้รับสัญญาว่าจะได้ทองจำนวนมหาศาลจากคุณหนูลอเทลซึ่งก็หมายความว่าดิฉันอาจจะยังเข้าข้างคุณหนูต่อไปถ้าดิฉันไม่ได้รับทองจำนวนที่มากกว่านั้นจากท่าน ดิฉันเริ่มที่จะสูญเสียการมองเห็นและเริ่มที่จะไม่ได้ยินเสียงแล้วจากอุบัติเหตุบางอย่างปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่ดิฉันจะทำงานเป็นหัวหน้าแม่บ้านดิฉันจนปัญญาเต็มทีแล้วและดิฉันก็เป็นคนเดียวที่รู้เรื่องราวเบื้องหลังเหตุการณ์นี้ทั้งหมดการกระทำของดิฉันจะเป็นอย่างไรต่อไปขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่าน โน้ตที่รวมอยู่ในจดหมายฉบับนี้เป็นรายชื่อองค์กรที่ดิฉันดูแลอย่างลับๆเป็นประจำเขตเซเรนสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าครูกศูนย์พักพิงเด็กกำพร้าโคเฮลตันศูนย์พักพิงเด็กกำพร้าเอเทนโครเซลเขตโอดอนสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอันตันเขตเทมินศูนย์พักพิงเด็กกำพร้าสาธารณะจำนวนเหรียญทองที่มอบให้สถานสงเคราะห์เหล่านี้จะตัดสินใจว่าดิฉันจะทำอย่างไรต่อไป ดิฉันขอสวดภาวนาให้ท่านตัดสินใจอย่างชาญฉลาดและมีเมตตาค่ะด้วยความเคารพเอลริสหัวหน้าแม่บ้านของหอพักโอฟิลิส อย่าขยับค่ะ นายท่านเอลเต้กำลังจะมาถึงที่นี่ในเร็วๆนี้แล้ว ดิฉันไม่คิดว่าคุณหนูจะช็อกมากขนาดนี้นะคะ นึกว่าคุณหนูจะคาดการทุกอย่างเอาไว้แล้วซะอีกค่ะ คุณหนูพูดถึงการแก้แค้นเอลเต้ ราชาทองคำสินะคะ โชคไม่ดีเลยสำหรับดิฉันแล้ว พวกคุณทั้งคู่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะคะ และดิฉันก็คิดว่า ดิฉันก็คงไม่ต่างจากพวกคุณเช่นกันค่ะ เฮ้อ ไม่มีทางที่คนอย่างวิเลนจะสามารถจัดการเวทควบคุมของหอพักนี้ได้เองหรอกนะยะ อย่างที่ฉันคิด คนร้ายตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือ เอลริส หัวหน้าแม่บ้านต่างหากย่า เธอมีตัวประกัน ระวังนะ เทลี่ ลอเทล เธอเป็นอะไรไหม ตอบไปสิคะ ว่าฉันไม่เป็นไร นั่นไง จอมบงการที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ทั้งหมด พวกเราต้องหยุดเธอให้ได้ค่ะ ฉันต้องพูดแบบนั้น โยงความผิดทั้งหมดให้เอลริสยังไงล่ะคะ ลอเทล เธอเป็นอะไร ฉันคงดูน่าสมเพชมากเลยสินะคะ ลอเทล ราชาทองคำ เอลเต้กำลังเดินทางมา เขามาที่นี่ด้วยตัวเองเพราะเขาไม่เชื่อมือขวาของเขาแล้ว แผนการล้มเอลเต้ของฉันใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ การเลี่ยงภาษีหลายปีติดกัน และความรับผิดชอบทางการเงินต่อความเสียหายทั้งหมดนี้ จะตกอยู่กับเขาแต่เพียงผู้เดียวค่ะ โชคยังดี เพราะสิ่งที่ฉันต้องทำเหลือแค่ติดต่อผู้บริหารที่อยู่สาขาหลักในขณะที่เขาเดินทางมาที่นี่ ฉันแค่ต้องส่งนกพิราบสื่อสารที่ซ่อนอยู่ในห้องของฉัน แล้วก็ซ่อนตัว ฉันต้องหนีไม่ให้โดนจับได้ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับฉันแล้วนะคะ มันก็แค่นั้นเอง อย่าเสียใจไปเลยค่ะ ในโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของฉันหรอกนะคะทรยศนั่นเป็นสิ่งที่ฉันเตรียมพร้อมรับมืออยู่แล้ว และก็ได้ประสบพบจะมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นสติแตกแบบนี้ ไม่สมกับเป็นฉันเลยค่ะ เอาล่ะ ฉันต้องทำในสิ่งที่ฉันทำได้ ตอนนี้ฉันต้องวิ่งค่ะ ฉันต้องรีบไปที่ห้องก่อนเอลเต้จะมาถึง ตราบใดที่ฉันส่งข้อความได้สำเร็จ ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยค่ะ ในขณะเดียวกัน ชั้นที่หนึ่ง หอพักโอฟิลิส นี่อะไร นักเรียนหรอ พวกเธอควรหนีออกไปได้แล้วนะ มีโอกาสที่ตึกนี้จะถล่มลงมานะครับ ดังนั้นพวกเราเลยอยู่ที่นี่ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาในตึก เพื่อความปลอดภัยนะครับ จนกว่าเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนจะมาถึง ผมไม่สามารถยอมให้ใครเข้าไปได้หรอกครับ โรงเรียนสั่งให้นายทำแบบนี้หรอ เปล่าครับ ผมคิดเองทำเองนะครับ โรงเรียนเซเวเนียมีวิธีการที่ชัดเจนมาก ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องความปลอดภัยนะครับ มีคนสามคนที่พยายามควบคุมการดำเนินเนื้อเรื่อง ลอเทล ผู้ซึ่งวางแผนจะแก้แค้นให้พ่อแม่ของตัวเอง ด้วยการล้มเอลเต้ทำให้บริษัทเอลเต้ขาดผู้นำเอลเต้ผู้ซึ่งต้องการหยุดแผนของลอเทล และพยายามที่จะประสบความสำเร็จในการซื้อคัมภีร์ต้องห้ามของปราชญ์และอีกคนผู้ซึ่งตัดสินใจเลือกระหว่างพวกเขาเอลริสเหตุผลที่เนื้อเรื่องมันผิดเพี้ยนฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไมเธอถึงทรยศแต่เธออยู่บนชั้นที่ห้ากับลอเทลฉันควรขึ้นไปชั้นนั้นและหยุดเธอหรือเปล่าไม่ต่อให้ฉันไม่เข้าไปยุ่งลอเทลก็จะเจอเทลลี่กับเพื่อนของเขาเหมือนเนื้อเรื่องดั้งเดิมฉันมั่นใจว่าพวกเขาจะจัดการเอลริสได้ฉันเชื่อใจพวกนายนะเพราะฉันได้รับการยืนยันมาแล้วว่าพวกนายทำได้แน่ ซึ่งก็หมายความว่าฉันต้องจัดการเรื่องนี้ไม่ว่าเอลเต้จะวางแผนทำอะไรที่หอพักโอฟิลิสก็ตามโอ้ถ้าฉันหยุดไม่ให้เขาไปไกลกว่านี้ได้ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวก่อนนะครับหรือว่าท่านจะเป็นท่านเอลเต้เคเฮนแลนด์เจ้าสัวของบริษัทเอลเต้กันครับหากชนชั้นสูงแบบนั้นมาที่นี่ท่านคงมีเหตุผลสำคัญสินะครับแต่ว่าบางทีอาจจะดีที่สุดหากติดต่อเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนก่อนนะครับเพื่อที่พวกเขาจะได้จัดการต้อนรับท่านได้อย่างเหมาะสมกับสถานะของท่านยังไงล่ะครับอย่างนี้นี่เองนายคงจะ อยู่ฝ่ายลอเทลสินะ คุณผู้ชมครับทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นแผนการหรือคนที่เคยเชื่อใจแต่สิ่งเดียวที่แน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับคุณผู้ชมคิดอย่างไรกันบ้างครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเพราะผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยครับฝากกดซับกดไลค์กดแชร์แล้วมาติดตามกันต่อในคลิปหน้าด้วยกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ